ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ
ผิวดีด้วยแหละ อย่างป้าดา ก็ใช้น่าจะเนียนกิ๊บเลย
อืม อืม
เออ
พ่อมาแล้ว
ผัดข้าวผัด
พ่อหมอน
โหน่ะนอนจนหัวฟูหัวอันนั้นเบิดเลยล่ะหามเอ้ย
เพราะว่า ก็จะสระผมให้ไปให้ไอ้ดาวสระให้ดีกว่า
นอนจนหัวฟูหมดแล้ว
แล้วก็จะพาพี่โอมไปด้วยโอมบอกว่าไม่อยาก
ไม่ไปเหรอ
ไอ้ผู้ใหญ่โทรมา
อยากเห็นพ่อโอมจังเลย
บอกว่าอยากเห็นร้านตอนหน้ากลมๆก็เลยบอกโอมก็เลยบอกว่าเดี๋ยว ให้แม่กินข้าวให้กินก่อน
แล้วจะได้เห็นโอมไหมเนี่ย
ฮะ
จะได้เห็นโอม
ไม่ดอกมันจะลืม
<laughs> ยิ้มอย่างเดียว
กินอย่างเดียวหัวเราะ
โอ้แสะ
แม่บอกกินข้าวลูกกินข้าวลูก
อ่า
นี่สั่งข้าวป้านั่งด้วยกันนะโอมอะไรลูก
<laughs>
ชี้ชี้อย่างเงี้ย
<laughs>
ข้าวผัด
อะไร
ไปย่าไป เดินทางแล้ว
โอ้คือสิบ่มาง่ายเนาะพายกระเป๋าใหญ่ปานนี่เนาะ <laughs>
กลับวันศุกร์กลับวันศุกร์
คือสิบอกกลับมาง่ายเนาะ
จักเดือนหนึ่งพุ่นบ่
อ้าว
ยาชีพายกระเป๋าใหญ่
ข่อยว่าข่อยแค่อยู่เดินนึง
ขึ้นฮอดขึ้นฮอดจ้า
เอ๊ะ พายกระเป๋าใหญ่ลาแล้วจำปาดงเนาะ
ขึ้นฮอด
ไปกรุงเทพกับกระเป๋านี่ไปบ้านประกอบ
เออเกิดอะไรขึ้นยาชีสะพายกระเป๋าใหญ่
คำนวณได้ยังภาษาน่ะ
ฮะ
มาคำนวณอะไรผู้ใดเงินนึกเจ้า
<laughs> ว่าปูพื้น ปูแล้วละได้กระเบื้องยังแต่พื้นมันนี่ก็แล้วแล้ว พระเอกใหญ่หันตี
ไปกลับวัน
อ้าว
สะพายกระเป๋าใหญ่
ศุกร์
แล้วคู่หูเราทางนู้นน่ะยัง
เลย
โอ้3
ไงน่ะ
วันเลยเหรอ
กลับวันศุกร์จ้า เบิกมือไว้ย่อย่อย่ออย่าลืมเนอะที่บอกไว้ ส่งมาทางไลน์นะ
ยาชีไป 3 วันเลยบ่
ย่าอาชีเดินทางบ่อยเลยช่วงนี้
ยาไป3 วันเลยบ่
กลับวันศุกร์
โอ้
อ๋อพอดีรอรับแอนมาเลยบ่
ฮะ เฮ้ย
วันนี้ พุธพฤหัสอ๋อย่าไปนอน2 คืนนะคะ
อ้าววิ่งไปวิ่งมาเนี่ยจะได้ขึ้นรถไหมเนี่ย
มา
เร็วๆ
คือเราประดาน่ะ
กล้องเลยของไทย
เอาใส่ชาร์จใส่ชาร์จใส่ชาร์จ
เอาเอา
เขาวิ่งเข้าห้องน้ำไงเมื่อกี้
โอ้โห
เอา
ทุลักทุเลทุลักทุเลเลยวันนี้คู่หูเรา
ขี้แตกขี้แตน
แล้วกระดุมเสื้อติดด้วยนะกระดุมเสื้อแขนยาวอยู่ไหน
โอ้ยไปติดในรถเอา
เสื้อแขนยาวอยู่ไหน
ตอนค่อยเอิญมาแม่ประดาเหรอยังไม่มานักเป็นคนคอย นั่งนี่มา
เดินทางไปกกอกเอาตอนแรกว่าบ่ได้ไปที่ประดา
เสื้อแขนยาวเพิ่นถอดไว้สิเลอนี่สีขาวน่ะ
จาก ลาตามสไตล์เล่าละประดานะ
เอา
อ่ะบ๊ายบาย โอ้ขึ้นรถมาบายบายเลยเนาะ ไปแล้ว ลาแล้วกกอกยาอาชิ
ฮะลาแล้วจะปาดง
โอ้ย พูดผิด โอ้ย
ภาษาเลยกันเนาะ
พูดผิดพูดผิด
ลาแล้ว
ลาแล้วจำปาดง
ลาแล้วเดินทางแล้ว
กระเป๋าใหญ่เลยนะคะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
โอ้วันนี้ใบบุญเดินทางนะคะ FC นะใบบุญไม่ได้เดินทางนานแล้วนะ
มีแต่ใบเสือ
เออเพิ่นหน้าผู้บาเพิ่นแอบส่งยิ้ม
เปิดกระจกใส่พ่อ
เขาเปิดกระจกส่งยิ้มให้เหรอ
ผู้บาเพิ่นส่งยิ้มให้ทางกระจก
จะบอกให้ดูเวลาเรากดอย่างนี้
กดนี่อย่าง
กดตรงนี้ กดจึ๊ก แล้วเลือกไอ้ตรงฟิล์มอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยไอ้ตรงฟิล์มมันสี่เหลี่ยมใช่ไหมจิ้มไปเลย
แล้วไงเลือกสิ
จิ้ม ให้มันขึ้นให้มันมันจะขึ้นอย่างนี้
แล้วไง ขึ้นว่า
มันจะบันทึกเหตุการณ์เมื่อ5 นาทีที่แล้วให้เรา
อ๋อเหรอ
เราก็ปล่อยได้หนึ่งคลิป
ไปแล้วใบบุญของเรา
เดินทางแล้ว
อ๋อคลิป
เดินท
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรผ่านไปเมื่อ5 นาทีที่แล้วพอเรากดปุ๊บมันจะย้อน
างนอนคืน
เออมันก็เป็นนะของพี่
นั่นแหละเราก็ได้หนึ่งคลิปโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาถ่าย
ภาษาก็มาทำงาน
เออ
ไง
ก็บอกไงสิ
นะคะต่อเติมบ้านแม่อ้วน
นั่นแหละ
ห่วงอยู่คนเดียวเลย
เราก็
วันนี้ก็จะปู
ถ้า
ห่วงอยู่
กระเบื้องพื้น
เกิดว่า
คนเดียว
เราจำเลขได้ว่าตอนนี้มันเลขอะไร
สุดท้ายป้าดาก็ได้ไปนะ
ตอนนี้เลขเวลาของเรา
เออตอนแรกว่าไม่ได้ไป
22ใช่ไหม
อือฮึ
แปลว่าเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่นาทีที่ 17ถึงนาทีที่
สุดท้ายป้าดาก็ได้ไปจริงๆ
อืม
22
FC
อือฮึ
ไปก็ถ้าไป
เราก็จะกดอีกทีหนึ่งตอนนาทีที่ 27ก็จะได้อีกคลิปหนึ่ง
ไปทัน ถ้าไปโดยสารไม่ทันถ้าไปเวลานี้น่าจะทันอยู่
ทันอะไรแกว่าหมอนัด 2 โมงแกก็ต้องรอ
ดาด้ามีความหวังแล้วคู่หูเรา
อืม
ไปหาหมอพรุ่งนี้
โอเคทุกคนกลับแล้ว
ไม่ทัน
หมอนัด2 โมงจะไปทันอะไรล่ะ
2 โมงอะไร5-6 โมงแกยังอยู่แถวนี้อยู่เลย
กว่าจะถึงสกล
ก็ใช่ไง
มีสิ่งพี่
ก็11 โมงแล้ว
ที่จริงน่ะ
เดิน
โอ้ยคุณนายทำกับข้าวพี่ยูโรทำกับข้าวเก่ง
จ้าใครทำกับข้าว ฮะ โอ้ยทำอันนี้อยู่บ้านป้าอ้วนเด้ โอ้โหไม่อยู่
ครูไม่อยู่ต้องลุยคนเดียวแล้ว
ลุยคนเดียวแล้ว
เดี๋ยวภาษาก็จะไปผสมปูนให้ลุงเสือนะคะ
ตอนแรกว่าจะมีความหวัง
วันนี้
แล้วก็ไปทำงานที่บ้านป้าอ้วนต่อ
ปลูกต้นไม้เบิดมือบ่
ปลูกต้นไม้เดี๋ยวให้ป้าดามาปลูกหนูไปใส่
เช้า
อ๋อ
ปุ๋ยเฉยๆ ไปใส่ไอ้ดินใส่ในดินในท่ออะไรเรียบร้อย
ฮะ
นี่ทำอะไรมากิน
ไม่ได้ทำอะไรเลย ปิ้งหมูกินข้าวเช้ามาแล้วก็เอามะละกอมาตำเที่ยง แนวกินคอยนะ กินแต่ตำมะละกอล่ะ ประหยัดปานนี่ยังบ่รวยอยู่ งึดหลาย
นะ
เนาะเสือเนาะ กินประหยัดขนาดนี้ยังไม่รวยอีก
ทหารโทรมาบอก ทหารโทรมาบางบอก
โทรมาเมื่อคืน
ว่าจังไดหนาวบ่
ฮ้อน กลางวันร้อน จากนาทีละ7เนาะเครื่อง
เออเอาให้เตไอ้แล้ว
โอ้ท่านได้เต็มอยู่
อืม
โทรมา
สิมาเยี่ยมอีพ่ออีแม่เมื่อใดนี่
วันที่30 ธันวา
โอ้ก็ใกล้แล้วนี่
ใกล้แล้วอาทิตย์
เดี๋ยวค่อยไปก็หมดอีก2
กว่า
อาทิตย์เนาะ
ไปลงบขส.สระบุรี
อืม
เพราะว่าบขส.มันก็อยู่ใกล้ๆแถวนั้นแหละเนาะใกล้ค่ายอดิศร มันอยู่ในตัวเมืองเด้ค่ายทหาร
เสือ เดี๋ยวโอนตังไปให้เลยเรื่องภาษา
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ
เสือส่งสลีปให้แล้ว
FC ทุกท่านมากค่ะ
เสือโอนให้เมื่อวาน
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศทุ่งนาตอนเช้า FC ลมพัดนะไปนั่งตรงบ้านป้าอ้วนหนาวเลย โอ้อากาศเย็นจริงๆนะคะวันนี้ก็ปูกระเบื้องนะปูพื้นนะคะ ผนังห้องเสร็จแล้ว
หัวนี้ใส่ดีกว่า
แล้วก็ปูพื้นเสร็จนะคะก็จะ ทาสีนะคะทาสีประตูเนาะเพราะว่าจะได้ทาสีประตูใหม่ให้ป้าอ้วนนะมันเป็นสีขาวนะคะมันก็มีแบบ ดำๆนะคะเดี๋ยวลองเอาผ้าเช็ด นะภาษาลองเช็ดดูแล้วมันก็เช็ดออกอยู่นะคะแต่ก็ทาสีใหม่มันจะได้ ใหม่นะคะ FC มันจะได้ไม่มีด่างๆดำๆนะคะมันจะได้เป็นพื้นเดียวไปเลยสีขาวนะคะป้าอ้วนก็ซื้อสีมาแล้วนะคะกระป๋องเล็กนะคะ ถ้าทาแต่ประตูมันก็น่าจะพออยู่นะคะ แต่ทีนี้มันจะได้ทาเหล็กขอบทาอะไรด้วยหรือเปล่าหรือป้าอ้วนให้ทาแต่ประตูก็น่าจะพอเนาะเดี๋ยวภาษาก็จะได้ทาเลยนะคะวันนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนเนาะกระป๋องเล็กมันก็น่าจะพออยู่เพราะว่าประตูมันก็สองด้านเนาะทาด้านหน้าด้านหลังนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศที่นานะคะลมพัดเย็นนะคะวันนี้ไปนั่งตรงบ้านป้าอ้วนอากาศหนาวเลยนะคะอุ้ยเห็นดอกกุหลาบ ชมดอกไม้กัน FC ดอกกุหลาบสีนี้สวยมากเลย สีชมพูอู้สีแดงโอ้ยหอม หอมหอมหอมเดินมาใกล้หอมเลยนะคะโอ้ดอกกุหลาบพี่น้องพูดนะกำลังจะเป็นดอกเต็มเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระนุนะคะแล้วก็ฝากช่องลุงเสือภาษาชาแนลด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ปาดสีนี่กับพี่น้องเอ้ยงามงาม หอมหอม หอมมากเลย FC นะคะ